สวัสดีครับผมช่างต้อมนะครับ อู TK Auto ซอยรามอินทราหนึ่งร้อยเก้า อันนี้คลิปสองครับคลิปสองเดี๋ยวฝากไว้ให้ลูกค้าดูหน่อยนะครับ เวลาช่วงนี้ก็โพเพครับประมาณเกือบหกโมงละ ห้าโมงกว่าๆเดี๋ยวลองแสงนะครับ ไฟลี ขยับมาไกลๆนะ ไปตาม ไปสูง ตาม ตัดหมอก สูง ตาม ดิฟดิฟไฟหน่อย ตาม ปิดไฟตาม ดิฟ แสงก็จะประมาณนี้นะครับกลางวัน ตาม แต่บางทีกล้องมัน ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าแสงจริงนี่ บอกได้เลยครับว่าสุด สว่างกว่าเดิมเยอะครับ ก็สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ช่างต้อมนะครับไฟผมก็ จะมีทุกรุ่นนะครับประมาณนี้มี หลอดไฟเปิดให้ลองนะครับมีโคมไฟอันนี้เป็นไฟหรี่ มีให้ลองมีให้ลูกค้าดูทุกรุ่นทุกแบบนะครับทุกยี่ห้อ ก็ส่วนงานหลักผมก็ยังทำเหมือนเดิมนะครับงานหลักๆยกเครื่องเปลี่ยนตาน้ำ เช็คระยะทำทุกอย่างนะครับก็หลอดไฟก็ถือว่าเป็นของเล่นของแต่งก็แล้วกันนะครับ แต่คุณภาพแน่นอนครับใช้ได้เลยรับประกันสามปีนะครับ สว่างแน่นอน ก็ช่วงนี้งานหนักๆที่อู่ก็เริ่มเคลียร์ออกหมดแล้วนะครับ ยกเครื่องสองคันเปลี่ยนชุดท่อน้ำตาน้ำทั้งระบบ แล้วก็ก็มีมาเปลี่ยนอีกคันหนึ่งครับออปต้าจอดอยู่ข้างในนะฮะ เปลี่ยนชุดท่อน้ำทั้งระบบเหมือนกันรถสิบกว่าปี ระบบน้ำก็ต้องดูแลกันหน่อยนะครับเอาให้มันดีๆ ก็พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ ถ้าลูกค้าท่านไหนว่างก็เช็คระยะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็ โทรสอบถามได้เลยนะครับที่ช่างต้อมนะครับช่วงนี้งานเริ่มเคลียร์หมดแล้ว โอเคครับขอบคุณมากครับ